สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล2ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอครูวิอีกแล้วนะคะ กับวันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ หยิบแบบเรียนเสริมประสบการณ์นะคะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ และตามด้วย แบบเรียนอัปคิดนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ หยิบแบบเรียนเสริมประสบการณ์เรียนรู้ บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 4 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญของครอบครัวนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ฟังเรื่องเล่าจากคุณครูก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ระบายสีร่วมกันนะคะ ค่ะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เป็นวันสำคัญของครอบครัวของผม ทุกคนได้อยู่ร่วมกัน ได้พูดคุย และทำอาหารรับประทานร่วมกัน ครอบครัวของผมมีความสุขมากครับ อันนี้คือครอบครัวของเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทุกคนลองเล่า ความสำคัญของครอบครัวของเด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อกับคุณแม่ฟังนะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆมาดูด้านล่างนะคะ เขาให้เราดูรูปภาพทั้ง4ภาพนะคะ แล้วให้เราเนี่ย เขียนเรียงตามลำดับ เริ่มจากเลข1คือชอบมากที่สุด ไปถึงเลข4ชอบน้อยที่สุดนะคะ ก็จะมีภาพที่1ภาพของการอ่านหนังสือร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ภาพที่2ภาพเล่นของเล่นใช่ไหมคะ ภาพที่3ดูการ์ตูนใช่ไหมคะ และภาพที่4ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ เด็กๆชอบภาพไหนมากที่สุด ชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด ให้เขียนเลข1นะคะ และชอบกิจกรรมไหนน้อยที่สุด ให้เขียนเลข4นะคะ ครูวินะคะ ชอบไปเที่ยวกับครอบครัวมากที่สุดเลยครูวิก็จะเขียนเลข1ลงไปนะคะ และตามด้วย อะไรดีนะ ชอบอะไรตามมาดีอ่ะชอบดูการ์ตูนดีกว่า 2ต่อไปชอบอ่านหนังสือ 3อันดับที่3และอันดับที่4เล่นของเล่น เด็กๆลองไปทำดูนะคะว่าเด็กๆชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดนะคะให้เขียนเลข1และตามด้วยเลข2เลข3และกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดให้เขียนเลข4นะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
บ้านบ้านบ้านในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านพวกเราช่วยกันดูแลปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาดทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้านพวกเราช่วยกันดูแลปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดเช็ดถูอู้หูบ้านเราสะอาดทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา
เมื่อเด็กๆทำแบบเรียนเสริมประสบการณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะให้เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาต่อเลยค่ะ อาปาคิดนะคะวันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า12นะคะ เมื่อเปิดเจอแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆทุกคนนะคะไปฟังและหัดพูดตามเสียงที่ตามคลิปเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
English for Alpha Kids Book 3.
Shapes.
Page 12 to 13.
Listen, repeat, and read the words.
Circle, square, rectangle, triangle, oval,
Semicircle.
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆฟังคลิปเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝึกพูดตามเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้างล่างค่ะ เขาบอกให้เราลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพนะคะ ให้เด็กๆทุกคน ลากเส้นตามรอยประก่อนนะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งรูปภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และต่อจากนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กับครูปอเลยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3นะคะ วันนี้มาเจอครูปอเกี่ยวสอนกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ใบนี้มาเลยค่ะ ใบนี้นะ หยิบกันมาหรือยัง นักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปอะไรคะ รูปเรือใช่ไหมคะ เอ๊ะครูปอจะเอามาทำอะไรนะวันนี้ เดี๋ยวนักเรียนดูวิธีการทำใบงานศิลปะแผ่นนี้ด้วยกันนะคะ เราเริ่มต้นนะคะ นักเรียนจะต้องทำการระบายสีก่อนนะคะ นำสีเทียนของนักเรียนมาเลยค่ะ ระบายสีให้สวยๆเลยนะ ระบายสีเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นไหมครูปอระบายสีเสร็จแล้วสวยไหมคะนักเรียน เรือใบของครูปอ ข้างบนเป็นสีเขียวนะ ส่วนตัวมันจะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็เราครูปอก็ระบายสีท้องฟ้าไปด้วย แล้วก็แม่น้ำไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิมาทำอะไรกัน พอระบายสีเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ใช้กรรไกรตัดครึ่ง ตัดรูปภาพตรงนี้ก่อน ตัดแยกชิ้นส่วนมันก่อนนะคะ ตัดแยกให้เป็นแบบนี้นะคะ พอนักเรียนตัดแยกออกแล้วนำชิ้นนี้นะคะ มาตัด ตัดตามขอบของมันเลยค่ะ สี่เหลี่ยมตามกรอบของมันเลย ตัดเลยค่ะ การใช้กรรไกรต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวมันจะ ตัดเข้านิ้วมือตัวเอง นักเรียนตัดเสร็จเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ตัดเสร็จหรือยัง พอตัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนพับตามรอยปะนี้เลยค่ะ เห็นไหมเขาบอกให้พับมีรอยปะอยู่ตรงนี้ นักเรียนพับนะคะ พับ พับ ข้างนี้ด้วย พับทั้งสองข้างนะคะ นี่แน่ พับแล้วจะเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นักเรียนพับเสร็จนะคะ ให้นักเรียนทากาวเลยค่ะ ทากาวตรงนี้นะคะ ตรงจุดๆนี้แหละ แตะแตะนิดเดียวพอไม่ต้องทาเยอะนะคะ แตะแตะนิดเดียวพอ ครูปอทากาวแล้วด้านหลัง ก็นำมาแปะนักเรียนเห็นรอยไหมคะ ตรงรอยสีสามเหลี่ยมจางๆตรงนี้เห็นไหมคะทั้งสองข้าง เอามาแปะให้ตรงกันเลย แบบนี้ ว้าวว้าวว้าวเสร็จแล้ว นี่ เรือใบค่ะ เสร็จกันหรือยังเอ่ยทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ส่งผลงานมาส่งให้ครูปอชื่นใจหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของครูปอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย